คุณผู้ชมคะ เดี๋ยวเรามาอยู่กันในช่วงของข่าวดึกกันนะคะ ทั้งนี้เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมากองกำลังยูเครนได้กล่าวว่าการสู้รบในทิศทางของเมืองปูครอฟในเขตพื้นที่ของโดเนตนั้นกำลังมีความตึงเครียดและยากลำบาก กองกำลังรัสเซียพยายามฝ่าแนวป้องกันของยูเครนในพื้นที่ รัสเซียได้ทุ่มเททรัพยากรจำนวนมากในการบุกเข้าสู่ศูนย์กลางด้านโลจิสติกส์ที่สำคัญแห่งนี้ แต่ว่ากองกำลังยูเครนยังคงรักษาการป้องกันเมืองนี้อย่างกล้าหาญต่อไป มีการดำเนินการเพื่อขับไล่ศัตรูออกไปจากที่นั่น การสู้รบยังคงดำเนินต่อไป โอเล็กซานเดอร์ เซียสกี้ ผู้บัญชาการทหารสูงสุดของกองทัพยูเครน กล่าวเมื่อต้นสัปดาห์นี้ว่า รัสเซียยังคงผลักดันกองทัพยูเครนต่อไป แม้จะประสบความสูญเสียอย่างหนักก็ตาม รายงานยังระบุด้วยว่ากองกำลังของรัสเซียกำลังพยายามพัฒนากำลังรุกไปในทางทิศตะวันตกของเมืองอัฟดิอิฟกาและมารินกาที่ถูกยึดครองและร้างผู้คน เพื่อมุ่งหน้าไปยังพื้นที่ของโปครอฟและคูราโคเว ตามรายงานของ Deep State Map กองทัพรัสเซียสามารถยึดหมู่บ้านโปฮาเรสที่อยู่ห่างจากเมืองโปครอฟไปทางทิศตะวันออกประมาณ ยี่สิบสาม กิโลเมตร ได้ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาและขณะนี้กำลังพยายามปิดล้อมหน่วยทหารยูเครนที่อยู่ในบริเวณพื้นที่ใกล้เคียง ในภาพรวมแล้วถือว่ารัสเซียบุกได้ดีในพื้นที่ตะวันออก ส่วนกองทัพยูเครนบุกได้ดีในพื้นที่ทิศเหนือค่ะ ต่อมาสถานการณ์การรบในคาลินิฟกา ใกล้กับเมืองชาซิปยา ความพยายามโจมตีและบุกทะลวงด้วยยานเกราะ ได้จบลงด้วยความหายนะสำหรับกองทัพรัสเซีย ในเวลาเพียงเช้าวันเดียวเท่านั้นยานเกราะของศัตรูเจ็ดคันถูกทำลายใกล้กับชาซิปยา ส่วนทหารจู่โจมที่มากับยานเกราะก็เสียชีวิตไปไม่น้อยเลยค่ะ แต่กองบัญชาการของรัสเซียก็ยังคงส่งทหารเข้ามาโจมตีในรูปแบบเดิม ส่วนข่าวต่อมานะคะ คุณผู้ชม สุนัขตัวหนึ่งได้ซ่อนลูกๆของมันเอาไว้ในกรงที่มีซากปรักหักพังของบ้านที่ถูกทำลายด้วยกระสุนปืนใหญ่สนามของรัสเซีย อย่างไรก็ตาม สุนัขแม่ลูกเหล่านี้ก็ได้รับการช่วยเหลือโดยอาสาสมัคร ในภูมิภาคคาคีฟ พวกมันรอดชีวิตจากกระสุนปืนใหญ่ของรัสเซียได้อย่างน่าอัศจรรย์ แม้ว่ากระสุนปืนใหญ่ของรัสเซียจะตกลงมาที่บ้านของเจ้านายพวกมันก็ตาม ถือว่าน่าสงสารมากๆทั้งคนและสุนัข หากไม่มีสงครามพวกเขาคงจะอยู่กันอย่างมีความสุขค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะคะ ไว้พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ